สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง The Auto Review วันนี้เรามีรีวิวเต็มๆของรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าสนใจสำหรับตลาดประเทศไทย นั่นคือ Toyota Yaris ATIV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดในหลายด้าน ทั้งความน่าสนใจภายนอก ความสะดวกสบายภายใน และสมรรถนะที่น่าพิจารณาเรามาดูกันเลยครับว่าเจ้า Yaris ATIV ตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง และเหมาะกับใคร ก่อนอื่นขอพูดถึงภาพรวมสั้นๆก่อนนะว่า Yaris ATIV นี้อยู่ในกลุ่ม Subcompact ซีดานในประเทศไทย สนนราคาตั้งต้นราว ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทบาทขึ้นไปสำหรับรุ่นเริ่มต้นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร และมีรุ่น Hybrid เอช อี วี ที่เปิดตัวในตลาดไทยแล้วในช่วงปลาย สองพันยี่สิบห้า ซึ่งใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ระบบไฮบริดพร้อมอัตราสิ้นเปลืองที่น่าสนใจมากๆ เอาล่ะครับเรามาไล่ตั้งแต่ภายนอกถึงภายในและจบท้ายด้วยสมรรถนะและราคาจริงแบบเจาะลึกเลยครับ เริ่มที่ภายนอก Exterior ภายนอกของ Yaris ATIV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้มีบุคลิกที่ดูร่วมสมัย และให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นกว่าเดิม โดยในรุ่นก่อนหน้าได้มีการเปิดตัวในไทยด้วยดีไซน์ทรงซีดานที่ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ตัวรถมีความยาวประมาณ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ไฟหน้ามีดีไซน์ที่เชื่อมโยงกับรุ่นพี่ของตระกูลโตโยต้าให้ความรู้สึกทันสมัยด้านล้อและช่วงล่างมีการเลือกใช้ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วในรุ่นมาตรฐานและในรุ่นไฮบริดหรือรุ่นย่อยพรีเมียมอาจมีล้อ สิบเจ็ด นิ้วให้เลือกเพื่อเพิ่มความสปอร์ต มีรายละเอียดที่น่าสนใจเช่นกระจังหน้าแบบใหม่ การเล่นเส้นสายด้านข้างที่ให้ความรู้สึก ยาวขึ้น และกว้างขึ้น เล็กน้อยซึ่งช่วยให้ภาพของรถไม่ได้ดูเล็กจนเกินไปสำหรับตลาดซีดานขนาดซับคอมแพค อีกจุดหนึ่งคือตัวเลือกสีภายนอกมีค่อนข้างหลากหลาย ตั้งแต่สีดำเมทัลลิก แดง ขาวมุก และบางรุ่นอาจมีหลังคาสีดำให้เลือกเพื่อเพิ่มความสปอร์ตดูมีรายละเอียดมากขึ้น สรุปคือภายนอกของ Yaris ATIV รุ่นนี้ ดูดีเกินราคาตัวเริ่มต้น ในตลาดไทยเลยทีเดียว ถ้าคุณอยากได้ซีดานขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ได้ดีไซน์เท่และทันสมัยก็ถือว่าเลือกได้ ต่อมาเป็นภายใน Interior เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Yaris ATIV สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเรียบง่ายแต่มีความทันสมัยอยู่ในตัว จากข้อมูลในตลาดไทยพบว่าในรุ่นย่อยต่างๆมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างครบเช่นหน้าจอระบบสัมผัส Apple CarPlay Android Auto เบาะนั่งปรับได้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรวมถึงระบบความปลอดภัยพื้นฐาน ในรุ่น Hybrid เอช อี วี จะยิ่งได้รับการอัปเกรดเช่นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ชาร์จแบบไร้สาย เบาะหุ้มหนังสังเคราะห์ ช่องระบายอากาศตอนหลัง ไฟบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Lighting ได้ถึง หกสิบสี่ สี ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากสำหรับรถในระดับนี้ พื้นที่ภายในค่อนข้างโอเคในกลุ่ม Subcompact Sedan ด้วยความยาวตัวรถที่เพิ่มขึ้นทำให้ระยะฐานล้อกว้างขึ้น ซึ่งช่วยเรื่องพื้นที่วางขาและความสบายโดยรวม นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยก็มีให้ครบทั้งถุงลมนิรภัยหอลายจุด ระบบเบรก เอ บี เอส บวก อี บี ดี ระบบช่วยเบรก ระบบเตือนผู้โดยสารด้านหลังบางรุ่นมี Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert ในรุ่นสูงสุด ในด้านความรู้สึกเวลาใช้งานจริง ผู้รีวิวหลายคนให้ความเห็นว่าแม้จะเป็นรถระดับเริ่มต้นแต่ภาพรวมของห้องโดยสารให้ความรู้สึกกว่าไม่ถูกจนเกินไป มีวัสดุและการจัดวางที่ดูทันสมัย เกินคาดสำหรับรถในช่วงราคาเริ่มต้น ข้อสังเกตหนึ่งคือ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นอาจไม่ได้มีอุปกรณ์พรีเมียมครบทุกอย่าง เช่นเบาะหนังหรือหลังคาพาโนรามาอาจต้องเลือกรุ่นสูงขึ้นเพื่อได้สิ่งเหล่านั้น จากนั้นมาที่สมรรถนะ Performance and Drive Feel สำหรับเครื่องยนต์รุ่นพื้นฐานในไทยคือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรให้พละกำลังประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้า เอช พี และแรงบิดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ ซี วี ที ซึ่งเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และการใช้งานทั่วไปมากกว่าการขับเร็วแรงแบบสปอร์ตจัดเต็ม ในรุ่น Hybrid เอช อี วี ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรผสานมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และมีอัตราสิ้นเปลืองที่ทางโตโยต้าเคลมว่าอยู่ราว ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเยี่ยมมากในกลุ่มซีดานขนาดนี้ การขับจริงนั้นผู้ใช้หลายคนให้ความเห็นว่าระบบช่วงล่างนุ่มนวลในเมืองขับง่ายรอบเดินทางชานเมืองก็พอได้แต่ถ้าต้องการอัตราเร่งจัดจ้านมากๆอาจจะยังไม่เท่าเครื่องยนต์ใหญ่หรือเทอร์โบในพวกซีดานขนาดใหญ่กว่า อย่างไรก็ตามจุดเด่นของ Yaris ATIV คือ ใช้งานได้ทุกวัน โดยเฉพาะในเมืองไทยที่มีการจราจรและการใช้งานในชีวิตจริงมากกว่า อีกจุดที่น่าสนใจคือความคล่องตัวในการเข้าออกที่จอด ทางเล็กและการใช้ชีวิตจริงในเมืองซึ่งรุ่นนี้ทำได้ดีไม่น้อยเพราะขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปและการควบคุมทำได้ดี สรุปในส่วนของสมรรถนะคือถ้าคุณใช้งานทั่วไปในเมืองเป็นหลัก ต้องการรถที่ประหยัดเชื้อเพลิง ใช้งานสะดวกและดูดี Yaris ATIV เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากแต่ถ้าต้องการขับแรงโชว์สมรรถนะจัดเต็มอาจมีตัวเลือกอื่นที่เหมาะกว่า สุดท้ายคือราคาและความคุ้มค่า Price and Value อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นราคาสำหรับรุ่นเริ่มต้นที่ตลาดไทยอยู่ที่ ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทบาทสำหรับรุ่นสปอร์ตเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร ซี วี ที รุ่นย่อยที่สูงขึ้นสมาร์ทอยู่ที่ราว ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทบาท และพรีเมียมอยู่ที่ประมาณ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทบาท และพรีเมียมลักชัวรี่ราว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรุ่น Hybrid เอช อี วี รุ่นพรีเมียมเปิดตัวที่ราว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทบาท และรุ่น จี อาร์ Sport อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทบาท เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มาทั้งดีไซน์ภายนอก ภายใน สมรรถนะที่ใช้งานได้จริง และแบรนด์โตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อถือได้และศูนย์บริการทั่วประเทศ ถือว่าเป็นตัวเลือกรถซีดานที่มีความคุ้มค่าในช่วงราคานี้มากทีเดียว แต่ก็ต้องพิจารณาว่าถ้าเลือกรุ่นเริ่มต้นอาจไม่มีอุปกรณ์ครบแบบรุ่นบนสุด เช่นเบาะหนัง ระบบช่วยขับขั้นสูง หรือฟีเจอร์พรีเมียมบางอย่าง ซึ่งถ้าอยากได้ครบจริง ๆ อาจต้องเพิ่มงบประมาณอีกสักหน่อย สรุปส่งท้ายครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานขนาดซับคอมแพคสำหรับการใช้งานในเมืองไทย ต้องการดีไซน์ทันสมัยใช้งานได้จริงประหยัดน้ำมันและอยู่ในงบประมาณไม่สูงมาก Yaris ATIV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณามากครับ ภายนอกดูดีภายในค่อนข้างครบและสมรรถนะใช้งานได้จริง แต่ถ้าคุณต้องการรถที่แรงสุดที่สุด อุปกรณ์ครบสุด หรือพื้นที่โดยสารที่ใหญ่กว่านี้ อาจต้องมองไปที่รุ่นที่ใหญ่กว่า หรืองบประมาณสูงขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปรีวิวแนวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับ